สวัสดีค่ะ พี่น้องคะพบกับจัยซัง พารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกๆคนนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหุ้นจีนนะคะ เช้าบ่ายวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก่อนคำนวณนะคะพี่น้องคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ก่อนคำนวณนะคะพี่น้องคะมาดูวันที่ เก้า ก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะ วันนี้หลุดนะคะพี่น้องเด่นรอบเช้าจะให้ สองและหนึ่ง เด่นรอบบ่ายจะให้หนึ่งและศูนย์นะคะ รอบเช้าบนมา แปดสี่แปด ล่างสี่ห้านะคะ รอบบ่ายบนบนมาห้าสองเก้าล่างหกสี่นะคะพี่น้อง มาเข้าคู่ตัวเด่นสองเก้านะคะ เอฟ ซี ทุกท่านได้กันหรือเปล่าของรอบเช้านะคะ คู่ตัวเด่นนี้หกคู่นี้นะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบนะคะพี่น้อง มาต่อค่ะ มาดูตัวเด่นนะคะ และความน่าจะเป็นนะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่แปดและเจ็ดนะคะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะ แปดเจ็ด แปดห้า แปดสี่ แปดศูนย์ แปดเก้า แล้วก็แปดหนึ่งนะคะ เจ็ดค่ะ เจ็ดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าค่ะ เด่นรอบบ่ายนะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ ห้าและสี่ค่ะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะ ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าสอง ห้าเก้า ห้าหก ห้าศูนย์ ห้าห้านะคะ สี่ค่ะ สี่ห้า สี่แปด สี่เจ็ด สี่สอง สี่เก้า สี่หกนะคะพี่น้องคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะพี่น้องคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่แปดและเจ็ดเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ห้าและสี่นะคะเรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะของสี่ตัวนี้นะคะคู่ตัวเด่นนี้สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะเพราะว่าใจจับให้หกคู่จับให้ทั้งเช้าและบ่ายเลยนะคะด้วยกันนะคะพี่น้องคะชอบมานะคะคู่ตัวเด่นนะคะเรามาดูค่ะ แปด เจ็ด แปด ห้า แปด สี่นะคะ เจ็ดก็เจ็ดห้าเจ็ดสี่นะคะพี่น้องคะ ห้าก็ห้าแปดห้าเจ็ด สี่ก็สี่ห้าสี่แปดสี่เจ็ดนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะก็คือเลขห้าและเลขศูนย์ ส่วนเบิ้ลประจำวันนั้นก็ห้าห้านะคะพี่น้องคะแล้วแต่ชอบนะคะแล้วแต่มักเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ชอบวิ่งลูดนะคะตัวเลขสี่ตัวนี้แปด เจ็ด ห้า สี่สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ สำหรับคู่ที่ใจจับให้นะคะถ้าใครไม่ชอบก็จับใหม่ได้เลยนะคะพี่น้องคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันๆค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ